สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสำรวจ คอมเมนต์เดือด หลังชาวต่างชาติเลือกอาหารเวียดนามเหนืออาหารไทย จากช่อง Just Kidding News ในคลิปนี้ มีการพูดคุยเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม โดยเน้นเรื่องอาหารเป็นหลักคนพูดคนหนึ่งบอกว่า ถ้าต้องเลือกจริงๆ เขาขอเลือกเวียดนาม เขาก็ยอมรับนะว่าชอบอาหารไทยบางอย่างเหมือนกัน เช่น ข้าวเหนียวมะม่วงกับก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกว่าชอบอาหารเวียดนามมากกว่าเยอะเลย ชอบหลายอย่างมาก พอโดนท้าให้บอกชื่ออาหารเวียดนามมา 4 อย่าง เขากลับบอกได้ถึง 6 อย่างเลยนะ เราได้รวบรวมคอมเมนต์ที่น่าสนใจจากนานาชาติมาทั้งหมด 20 คอมเมนต์มาลองฟังกันดูว่า พวกเขามีมุมมองต่อคลิปนี้อย่างไรบ้าง คอมเมนต์ที่ 1 จาก @rhapsodycloon สำหรับฉันนะ เฝอเนี่ยช่วยเยียวยาเวลาเป็นหวัดได้ดีเลย หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้ร่างกายเริ่มฟื้นตัวจากอาการป่วยอื่นๆได้นะ น่าสนใจที่ผู้ชมท่านนี้เชื่อมโยงอาหารเวียดนาม อย่างเฝอ กับเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองที่น่าสนใจนะ คอมเมนต์ที่ 2 จาก @risingstar 9903 ในฐานะคนเวียดนามนะ จะบอกว่าอาหารไทยก็เหมือนอาหารเวียดนามที่ใส่เครื่องเทศเยอะกว่าอะ เลยชอบไง เข้าใจป่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่อาหารเวียดนาม บางอย่างก็มีอิทธิพลจากไทย แล้วอาหารไทย บางอย่างก็มีอิทธิพลจากเวียดนาม ไทยกับเวียดนามสุดยอดอาหารแห่งซีแล้ว มุมมองจากคนเวียดนามท่านนี้ น่าสนใจทีเดียวที่มองว่าอาหารไทย คืออาหารเวียดนามที่จัดจ้านขึ้น คอมเมนต์ที่ 3 จาก @roygbif 9038 จำได้ว่าเมื่อก่อนเคยดูช่อง Bart and Geo แล้วบาร์ตบอกว่าไม่ค่อยชอบอาหารไทยนะ จากคอมเมนต์นี้อาจสื่อว่าคนที่พูดในคลิปอาจจะไม่ชอบอาหารไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ได้นะ คอมเมนต์ที่ 4 จาก @anadventfollower 1181 เลือกยากเลยนะเนี่ย แต่ถ้าให้เลือก ผมขอเลือกอาหารไทยแล้วกัน เพราะมันคล้ายอาหารบ้านผมเลย แต่ใส่กะทิเยอะกว่า เข้มข้นกว่า คอมเมนต์นี้ดูเหมือนจะตัดสินใจเลือกประเทศจากรสชาติอาหารเลยนะเนี่ย แถมยังวิเคราะห์เปรียบเทียบส่วนผสมอย่างละเอียดอีกด้วย คอมเมนต์ที่ 5 จาก @blackkevin 808 อาหารเวียดนามที่ว่ามานี่เด็ดจริง อาหารเวียดนามนี้ก็มีคนชอบเยอะจริงๆ เนี่ยสงสัยต้องไปลองพิสูจน์ความเด็ดบ้างแล้ว คอมเมนต์ที่ 6 จาก @p4 เพอร์ดอลโอ้โห นึกว่าจะบอกว่าที่ไม่อร่อยจะเป็นแอนตาร์กติกาอะไรแบบนั้นซะอีก ที่ไหนได้ประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่ชอบเลยอ่ะ พูดจริงๆ อาหารไทยนี่อย่างเด็ด ผู้หญิงไทยก็สวย แล้วดูพวกสาวประเภทสองดิเลิศจะตาย แถมวัฒนธรรมก็รวย ล้นฟ้า คอมเมนต์นี้ดูเหมือนจะมีหลายอารมณ์ แต่สุดท้ายก็เทใจให้ของดีประเทศไทยไปเต็มๆเลย ทั้งอาหาร สาวๆ และวัฒนธรรมที่หาตัวจับยาก คอมเมนต์ที่ 7 จาก @มิโอริโอโนมิชิ อาหารไทย อาหารเวียดนาม นี่มันสุดยอด แต่ถ้าให้เลือกอาหารมาเลเซีย คงต้องเททิ้งอ่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องอาหารนี่จะสำคัญจริงๆนะเนี่ย ขนาดว่าเทียบไทยกับเวียดนามแล้ว ยังมีอาหารมาเลเซียเข้ามาเอี่ยวได้เลย คอมเมนต์ที่ 8 จาก @travelfanatic82 เมื่อก่อนชอบอาหารไทยมาก แต่ตอนนี้กลับไปสบอกอาหารเวียดนามแล้ว ที่หนึ่งในใจเลย ดูเหมือนว่าผู้ชมท่านนี้จะพบความอร่อยที่ถูกใจกว่าในอาหารเวียดนามซะแล้ว สงสัยว่ารสชาติอาหารเวียดนาม อาจจะตอบโจทย์สไตล์การกินของเขามากกว่าอาหารไทยก็เป็นได้ คอมเมนต์ที่ 9 จาก @ayers_Q8456 ถ้าชอบอาหารไทยนะ ต้องลองอาหารเวียดนามด้วย คอมเมนต์นี้ชวนให้คิดว่าจริงๆ แล้วเสน่ห์ของอาหารทั้งสองชาติ อาจไม่ได้อยู่ที่การเปรียบเทียบ แต่อยู่ที่การเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆ มากกว่า คอมเมนต์ที่ 10 จาก @จโรโบโย อาหารเวียดนามนี่มันไม่เหมือนใครจริงๆ เห็นได้ชัดว่าอาหารเวียดนามมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่ถูกใจใครหลายคนเลย เนี่ยอาจเป็นเพราะรสชาติ หรือส่วนผสมที่แตกต่างจากอาหารไทยที่เราคุ้นเคยกันก็เป็นได้ คอมเมนต์ที่ 11 จาก @โจนาธานจบิกซัน9483 อาหารไทยนี่แหละ ที่สุดแล้ว ไอ้คนพูดในคลิปน่ะ คิดผิด ชัดเจนเลยว่า เรื่องอาหารเนี่ย เป็นประเด็นอ่อนไหวจริงๆ ในศึกไทยเวียดนามครั้งนี้ ดูเหมือนว่าความรักในอาหารไทย จะทำให้ผู้ชมท่านนี้ไม่เห็นด้วยกับบางช่วงบางตอนในคลิปเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ที่ 12 จาก @ซัมหยุด1819 อาหารไทยสำหรับฉันมันยังไม่ใกล้เคียง อาหารเวียดนามอะ อาหารนี่มันเรื่องของรสนิยมจริงๆ ดูเหมือนว่าผู้ชมท่านนี้จะเทใจให้รสชาติอาหารเวียดนามมากกว่าอาหารไทยไปแล้วนะ คอมเมนต์ที่ 13 จาก @personone 5548 ถ้าให้เลือกของฉันนะ ต้องเป็นวาติกันเลย วาติกันเลยเหรอ ไม่รู้ว่าพูดจริงๆ หรือแค่เล่นมุกกันนะ คอมเมนต์ที่ 14 จาก @bbruns ประเทศไทยเขามีของดีอะกรัน แสดงว่าผู้ชมคนนี้เน้นย้ำความโดดเด่นของประเทศไทยสินะ อาจจะมองว่ามีอะไรที่เวียดนามไม่มีก็ได้ คอมเมนต์ที่ 15 จาก @ราจาไซด้า4157 อาหารเวียดนามมันจืดชืดไปหน่อย ไม่ค่อยถูกปาก อ่ะ ขอเลือกอาหารไทยละกัน ชัวร์กว่าเยอะ คอมเมนต์นี้เน้นเรื่องรสชาติอาหารล้วนๆเลยชัดเจนว่าอาหารไทยถูกปากกว่าสำหรับบางคน คอมเมนต์ที่ 16 จาก @blacklawu ไม่ชอบฟังภาษาไทยเลยอะอย่างอื่นน่ะ ดีหอมอดาคอมเมนต์นี้อาจจะออกนอกเรื่องอาหารไปสักหน่อย แต่เรื่องภาษามันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และเป็นปัจเจกบุคคลจริงๆ คอมเมนต์ที่ 17 จาก @travelingthroughlife อาหารไทยกินขาด อาหารเวียดนามแบบไม่ต้องสืบ อ่ะ ชัดเจน นี่คือข้อสังเกตสั้นๆที่น่าจะเป็นไปได้สำหรับคอมเมนต์นั้นนะ ดูเหมือนเรื่องอาหารจะเป็นประเด็นที่คนเทใจให้ฝั่งไทยไปเยอะเลย เนี่ย ในศึก Thailand vs เวียดนาม ครั้งนี้ คอมเมนต์ที่ 18 จาก @dmv073 ก็มันเรื่องจริง อาหารเวียดนามมีหลากหลายมาก มีอะไรให้กินเยอะแยะ ซุปก็ตั้ง 50 กว่าแบบ แน่ ไหนจะปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะทอดแล้ว ปอเปี๊ยะเวียดนาม นี่คือที่สุดของปอเปี๊ยะแล้ว ไส้แน่นๆ เนื้อเน้นๆ ไม่ใช่ มีแต่กะหล่ำปลี เหมือนที่อื่น บันหมี่อีก โอ้ย เยอะ ฉันเป็นคนเวียดนามนะ จะว่าไปอาหารเอเชียอย่างอื่นที่อร่อยกว่าเวียดนามก็คงมี แต่อาหารจีนนี่แหละ คอมเมนต์นี้ยืนยันหนักแน่นเลยว่า อาหารเวียดนามมีดีจริง แถมยังแอบทิ้งท้ายถึงอาหารจีนซะด้วย น่าจะทำให้หลายคนอยากลองชิมอาหารเวียดนามขึ้นมาเลยทีเดียว คอมเมนต์ที่ 19 จาก @isthereality นี่พี่แกเคยกินอาหารไทยจริงปะเนี่ย มันซับซ้อนกว่าอาหารเวียดนามเยอะเลยนะ นั่น เกลียดแหละ ดูออกก็ดูเหมือนว่าผู้ชมท่านนี้จะเห็นว่าคนในคลิปใช้อคตินำในการเปรียบเทียบเสียมากกว่า คอมเมนต์ที่ 20 จาก @ชชีเสรสตา7107 อาหารเวียดนามเทียบอาหารไทยไม่ได้เลยอะ ดูเหมือนว่าเรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คงอยู่ที่รสนิยมนั่นแหละ และนั่นก็คือความคิดเห็นจากนานาชาติที่แสดงความเห็นกันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เห็นไหมว่าแต่ละคนก็มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปตามประสบการณ์และความชอบส่วนตัว หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า